สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวันเด้อพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบอกว่าอ่อนซ่อน มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดสีบานเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่นปรับแต่งเรื่องราวของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่าแม่หน่อยเป็นผู้จัดสรรค้นหามาให้มีแต่ชุดสวยๆ หรือพ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่นได้อ่านำมาฝากมาตอนนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่ตาฮักตาแพงอีหลีพี่น้องนะคะก็สิมีอ่าผู้แสดงผู้แต่งหน้าก็คือน้องแองจี้นะคะ แองจี้นี่ก็บอกเลยว่าเขามาระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่าตอนนี้ก็คือแต่งหน้าอีหลาน้อยได้สวยสดงดงามอีหลีนะคะ ถ้าบอกว่าไปทาง หรือว่าเดินทางไปทางไกลหรือจังไดก็สิมีอีกทีมหนึ่งเนาะทีมของน้องโดมนะคะ ที่อยู่ทางกรุงเทพก็ได้มาซอยในการแต่งให้ในเป็นครั้งคราวนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่มาเว้ามาคุยให้กันฟัง อีหลาน้อยบอกว่าจัดหนักจัดเต็ม และก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะคะ พี่น้องขึ้นเวทีแต่ละหม่องแต่ละบอน บอกเลยว่า FC ให้การต้อนรับอาญะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบอกว่าบ่อยากมาเบิ่งอีหลาน้อยก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าสิต้องมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนแม่นบ่พี่น้อง และที่สำคัญก็คืออีหลาน้อยเองนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของหลายผู้หลายคนก็เบิ่งว่าอีหลาน้อยเป็นสาวขึ้นเนาะแม่นบ่คะหลายเพจหลายช่องดังก็ได้มาสัมภาษณ์อีหลาน้อยนะคะ ตรงนี้บอกว่าอีหลาน้อยมี บอกว่า ผู้คนคอยติดตามว่ามันทุกอย่างก้าวพู้นล่ะประมาณนั้นนะคะ ทางเพจดังช่องดังเพิ่นก็มาสัมภาษณ์มีคำสัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งที่อีหลาน้อยตอบแบบน่าฮักน่าแพง ตอบแบบเป็นตัวอย่างเด็กน้อยวัยทีนนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นได้ถามมาว่า ช่วงนี้อีหลาน้อยมีความฮักแล้วยังมีคนมาจีบบ่ว่าซั่น นี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยได้รับคำถามนะคะพี่น้อง เป็นคำถามที่หลายคนมาอีหลาน้อยเป็นสาวนะคะ หาเงินก็เก่งได้เงินหลายแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ต้องมีคนฮักหอมแน่นอนแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็คิดว่าที่มีคนอยากมาจีบบ่ มีอยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ กะอีหลาน้อยช่องทางสิติดต่ออีหลาน้อยก็คือทางเฟซทาง TikTok ไปประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสามารถทักทายมาได้ก็คือตรงช่องทางนั้น แต่บอกเลยว่า อีหลาน้อยมีแอดมินคือแม่หน่อยนะพี่น้องนะมีแอดมินคือหมอนอิงนะคะคู่หมอนอิงเป็นผู้ค่อยดูแลตรงนี้นะคะถามว่าจะชมมาสวยหรือจังใดก็สิตอบไปให้ดูได้อยู่แต่ว่าคาดว่าบ่มีผู้ใดกล้าสิมาจีบเป็นทางการดอกเนาะพี่น้องแต่ว่าอีหลาน้อยก็บอกไปว่าจังซี่บอกว่าพ่อโจบอกว่าต้องทำงานไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ต้องทำงานเอาเอางานก่อนประมาณนั้นนะคะทำงานเป็นหลักหนูบ่ได้สนใจเรื่องนี้นี่คือหลาน้อยตอบนะคะเรื่องความฮักเอาไว้ที่หลังจ้าว่าซั่นหนูขอร้องเพลงอย่างเดียวหนูยังบ่หูยังบ่ยังไม่ได้รับรู้คำว่าความฮักเป็นจังใดนี่คือหลาน้อยตอบบอกว่าตอบเป็นตาฮักตาแพงนะคะ นี่คือสิ่งบอกว่าอีหลาน้อยคือทำงาน หาเงินแม่นบ่พี่น้องตอนนี้คือเอางานก่อนเรื่องเล่าของว่าความโด่งความดังมาถึงแล้วก็ต้องรีบทำการทำงานตรงนี้อย่าให้มันแผ่วอย่าให้มันเสียเนาะพี่น้อง หรือบอโจมักจะบอกคำว่าอย่าสะดุดขาเจ้าของเพราะว่าจะคำว่าสะดุดขาเจ้าของก็สิมีหลายเรื่องหลายเล่าเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็คือขอให้หลาน้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็อยู่อ่าตอนนี้ก็คือเซ็นสัญญากับบอโจอย่างน้อยห้าปี และที่สำคัญอีหลาน้อยคือลูกพ่อโจ แม่นบ่พี่น้องก็สิต้องอยู่กับพ่อและอีหลาน้อยก็เว้าไว้แล้วว่าบ่ไปไส หากว่าใหญ่โตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวก็คงสิอยู่บริหารกับพ่อนี่แหละ เหมือนกันนะคะกับพ่อที่ตอนนี้ทั้งบริหารทั้งขึ้นร้องเพลงก็เป็นเรื่องเล่าปกตินะคะอีหลาน้อยโอ้ยบอกเลยว่าหอก็อายุสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะโซยางไปฮอดบอสโจ ก็บอกเลยว่าอีกหลายสิบปีเลยเนาะพี่น้องเอ้าเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อย สำหรับเรื่องเล่าของการก่อนขึ้นเวทีนะคะอีหลาน้อยกับปฏิบัติเหมือนเดิมน่าฮักน่าแพงขอพรจากสู่ผู้สู่คนขอพรจากคุณย่าไหว้พระนะคะและที่เห็นอีกมือนี้ก็คืออีหลาน้อยไหว้แม่นางธรณีหรือว่าไหว้บันได ไหว้ก่อนขึ้นเวทีเป็นสิ่งที่คำว่าตอนนี้อีหลาน้อยขึ้นลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไหว้ลิฟต์คือกันนั่นก็คือไหว้ ขอพรจากแม่นางธรณีจาก อ่าขั้นบันไดจากสิ่งที่จะพานำทรงว้าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเฮ็ดเต็ม ครบถ้วนนะคะพี่น้องขอพรพอมื้อนี้มื้อนี้อาจจะเป็นมื้อที่พออาจจะบ่ทันได้ลงมาจากเวทีก็ถือว่าบริหารจัดการไปตามหน้างานก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่บอกเลยว่าความน่าฮักน่าชังของอีหลาน้อยมีเหมือนเดิมนะคะบ่เคยขาดตกบกพร่องเมื่อขึ้นไปเทิงเวทีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็โอ้ยให้การต้อนรับ นะคะไอ้เพชรเองก็ได้บอกว่า ขอสามคำกันแล้วกันนะคะสำหรับอีหลาน้อย เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือจังใดแม่นบ่พี่น้อง บอกเลยว่าขึ้นเวทีแต่ละหม่องแต่ละทีบ่ว่าจะเป็นมาลัยหน้าเวทีแม่นบ่คะแล้วบ่ว่าจะเป็นเงินติปมือหน้าเวทีอีหลาน้อย บอกเลยว่าห่าลางคนบอกว่าเอาบ่หวาดไหวนะคะนั่งแต่ละจุดนี่นั่งโดนเลยล่ะนะคะโซว่าสิไปรอบเวทีพี่น้องอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่ถือว่าเป็นไอดอลของวัยนี้ก็แล้วกันนะคะ หลายผู้หลายคนเข้ามาออดิชั่น หรือจังใดก็เอาอีหลาน้อยเป็นไอดอลนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง และอยากให้นำไปเป็นตัวอย่างก็คือเรื่องเล่าของ ถ้าจะเว้าไปถึงว่าถ้าบ่แม่นศิลปินเนาะพี่น้อง ลูกเต้าถ้ามีอายุอานามซ้ำๆอีหลาน้อย ก็คือยังอยู่ในวัยเรียนก็ขอให้ยืนหยัดตั้งมั่นในคำว่าหน้าที่ของเจ้าของอีหลาน้อยหน้าที่คือร้องเพลงทำมาหากินซอยครอบครัวแม่นบ่พี่น้องตอนนี้คือศูนย์หน้าของวง ก็ต้องทำหน้าที่เป็นศูนย์หน้าให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าเป็นวัยเรียนบ่ได้มาเป็นศิลปินเนาะพี่น้องก็ต้องตั้งอกตั้งใจทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุดจะดีจะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่เขามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าแชร์ออกไปกับพิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อนะคะท้ายคลิปนี้นะคะบอสโจก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณความกรุณาของบอสโจนะคะ ที่ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ขอบคุณขอบคุณสุขคนสุท่านที่เขามารับชมคลิปของแอดเพนนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาหลายๆ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนนะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆปังๆ สู้ผู้สู้คนนะคะ
ค่ะเพชรแสงตะวันแล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอดหนึ่งแสน subscribe เร็วๆ